ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอา ซื้ออะไหล่มาแล้ว ป๊อปปี้เล่นงานอีกแล้ว แล่นดินในมื้อละห้าหกเที่ยว บ่ได้หยังดอกกับป๊อปปี้นี่ ป๊อปปี้ผีน่ารัก
อ๋อ มันสิดี
ขับดินในมื้อละเที่ยวสองเที่ยว
ระยะดีดมันดีด
สิ
มันก็ต่ำอีก
คลัตช์หมดอีกบัดนี้ งานเข้า งานเข้า มีแต่งานเข้า เดี๋ยวก็ว่าคลัตช์ เดี๋ยวก็ว่า โอ้ย ว่าท่านผู้ชมเอ้ย วิธีเปลี่ยน วัตถุดิบมาเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์ กดคุณไงปุ๊บ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ วิธีเปลี่ยนคลัตช์ เฟืองท้ายก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เฟืองท้ายเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เอา เฟืองบ่เป็นหยัง ปลอดภัยรอดฝั่ง รถเต็มบ้าน ช่วงนี้ฝนตกดี ไม่ได้ขุดดินเลย เอา โอ้ รถเต็มบ้าน มันบ่ออกติ ฮะ มันค่าไหน
มันบ่มีแท่นอัด มันก็เลยต้องดัดแปลงนะ
โอ้ ซั่นเฮามีอันนั้นสบายเด้
สบาย
โอ้ย ว่าสิซื้อก็บ่ได้ซื้อเด้อ แต่เอามาสิได้ซื้อยามใดอีกเนาะบัดนี้ คนน่ะรถเต็มบ้านอยู่ ซื้อตอนหน้าแล้งสิได้ซื้อบ่ หน้าแล้ง เจ้าวันโวเจ้าแคท เอาสิไปส่งคุณจตุพรก่อน เอาท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ กำลังใจวิธีซ่อมรถซ่อมลา เอาจวดจัดจวดจัด เอฟซีเฮาสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคน ทั้งผู้เว้าอยู่นี่แหละคนน่ะ งานเข้าอีกที